เสียงมอเตอร์ไซเคิลคำราม แบงค์และเพื่อนๆ ปิดถนนซิ่งกันกลางดึก ท่ามกลางเสียงหัวเราะและแสงไฟหน้ารถ บรรยากาศสนุกมันและประมาทแบบวัยรุ่น
ใครแพ้เลี้ยงข้าวพรุ่งนี้นะโว้ย ฮ่า ฮ่า
นั่งแยกกับเพื่อน แบงค์ขี่กลับบ้านคนเดียว ถนนว่างเปล่าไร้รถ เขาเริ่มได้ยินเสียงลมแปลกๆ แบงค์จอดรถดู มีศาลไม้ไม้อยู่ด้านหน้าและมีควันลอยออกมา แบงค์ได้ขับรถออกไป และเห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งยืนโบกมือข้างทาง ใส่ขาขาดเก่าๆ ผมขาว ยิ้มให้อย่างใจดี แบงค์ขับช้าช้า แต่ถ้าสังเกตดีๆ เท้าเธอลอยจากพื้นเล็กน้อย แบงค์เห็นแบบนี้แล้ว เขาไม่จอด เขาเร่งเครื่อง แต่ข้างหูเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้า เขาหันข้างกลับไป ยายนั้นวิ่งตามข้างรถ หน้าตาเริ่มบิดเบี้ยว ตาใหญ่โตเป็นสีดำ เธอไม่หายใจ แต่หัวกระเพื่อมตามแรงวิ่ง ถนนข้างหน้าโล่งแต่เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ยายหายไปจากกระจกมองหลัง แบงค์หันกลับไปดูอีกครั้ง ยายมาโผล่ตรงหน้ารถ แล้วหันมายิ้ม จากนั้นก็กระโดดขึ้นคร่อมบังโคลนโดยที่รถยังวิ่งอยู่ เสียงหัวเราะของยายดังในหัว แหลมสูง ไม่เหมือนเสียงคน แบงค์หมดแรงกลั้นหายใจ พอถึงแยกไฟแดง รถดับสนิท เขาสลบคารถ
แล่หลา วิ่งดิ วิ่งวิ่งวิ่งไปสิ
ตำรวจพบศพแบงค์นอนตายคารถ มอเตอร์ไซเคิลไม่พัง แต่มีรอยเท้าเปื้อนโคลนของคนแก่เดินวนรอบรถเป็นวง ชาวบ้านเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน ยายคนหนึ่งถูกรถแว้นชนตายตรงทางนั้น ชอบโบกมือขอซ้อนท้ายกลางดึก และทุกครั้งที่เด็กแว้นวิ่งผ่านมา เธอจะวิ่งแข่งกับพวกมัน